หากใครกำลังหาร้านเติมเกม Alchemy Star ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Richman Shop เป็นร้านให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ แถมยังมีแอดมินบริการดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจจะใช้บริการร้านนี้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ at richman shop ตอนพิมพ์ค้นหาเนี่ยก็อย่าลืมพิมพ์อักษรแอดไปด้วยนะครับ จะได้เจอร้านนะ อย่างที่บอกร้านเขาปลอดภัยจริงนะครับ ทั้งใน Facebook ทั้งใน ไลน์ เนี่ย ทางร้านเนี่ยมีผู้ติดตามเป็นแสนๆคนอยู่แล้วนะครับ ใครไม่สะดวกพิมพ์ก็สามารถเอามือถือมาสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้เลยนะครับ และไม่ใช่แค่เกม Alchemy Star เท่านั้น ร้านนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกเพียบเลย ใครอยากทราบข้อมูลข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆ ใหม่ๆ เด็ดๆ ก็ติดตามร้านเขาได้ทาง Facebook Richman Shop หรือ ไอ จี Richman Shop ตามภาพเลยนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะนะครับ มา เลื่อนแป๊บเออ มาครับ ห้าใบนี้ บ้า <laughs> คือวันนี้ต้องบอกว่าตกใจเลยเว้ย เพราะว่าคือมีไปรษณีย์มาส่งแบบ เอ้ย มีคนชื่อนี้อยู่บ้านไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย พอผมไปดู ไอ้เหี้ยชื่อช่องกูนี่หว่า Pierrot ยี่สิบสาม Channel <laughs> ส่งมาถึงบ้านเลยเว้ย ผมก็แบบ เอ้ย ตกใจเลยเว้ย เออ ตกใจเลยก็เลยแบบ โอเค รีบ รีบเอาขึ้นมาเลย เห็นเป็น Tencent ปุ๊บ รีบเอามาขึ้นมาเลย ตอนแรกว่าจะแกะเลยเว้ย แต่ เฮ้ย นึกขึ้นได้ยังดีกว่า แล้วอีกสักพักหนึ่งคนที่ติดต่อ งานอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า เอ้ย ส่งของมาให้แล้วครับ อะไรงี้ สามารถเปิดไลฟ์ได้เลยครับ อะไรงี้ครับ ดูสิ ใบแรก ไอ้เชี่ยอีริดอนมานี่กูฮาเลยนะ <laughs> ตอนแรกผมก็แบบ เอ้ย ทำไมเขาไม่ฉีกอย่างนี้วะ ใช่ไหม เขาไม่ฉีกอย่างนี้ ขวางๆอ่ะ อันนี้ไง มัน มันเหมือนกับเปิดกาชาของเราใช่ไหม ถ้าฉีกข้างบนมันจะแบบเหมือนดึงคันโยกลงมาอะไรกันนะ เออ โคตรไอ้นี่เลย มา ดูดิ เออ เฮ้ย มันมันฉีกยากจังวะ เออ ใบแรกครับ คุณผู้ชมครับ ใครเอ่ย เอ้ย โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวมันเป็นเซตเว้ย ดูดิ มันเป็นเซตเว้ย มันเป็นเซต เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูไอ้นี่ก่อนกล้องก่อน เออ มันเป็นเซตเว้ย หลายใบอยู่เนี่ย ผมนึกว่าใบเดียว เชี่ย ออกขายปะเนี่ย ความมืดร้องคำรามว่ะ เซลูซิสว่ะ เจน นะฮะ โครอี้เอาน้ำหมดเลยมะเนี่ย เรียวน่ามีไฟแล้ว เรียวน่ามาแล้วห้าดาว เฮ้ย ฮิโร่ คุณผู้ชมผมได้ฮิโร่ เออ ฮิโร่ไปดี เดี๋ยวมันเป็นการ์ดแบบว่าเอาไว้ทำอะไรอะการ์ดสะสมล้วนๆอะการ์ดสะสมล้วนๆเลยวะใช่ไหมน่าจะการ์ดสะสมนะมันเอาไปทำอะไรอื่นไม่ได้เฮ้ยการ์ดดูดีหนึ่งแพ็คมีห้าใบว่ะ นะครับผม เปิดไปแล้วหนึ่ง multi <laughs> เปิดไปแล้วหนึ่ง multi ครับ โอ้ภาษาไทยเออ เฮ้ยได้อยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมใบต่อไปมาแพ็คต่อไปครับ อุ้ยอ่า แพ็คต่อไป สีส้มมาอีกไหม แพ็คนี้เป็น อันนี้ก่อน โซย่านะครับ โซย่า โซย่า โซย่านะครับผม พี่ซื้อจากไหนครับเขาเขาแจกให้ครับ <laughs> เอโฮนะครับผม ฟาวส์เฮ้ย ไม่เกลือว่ะ ไม่เกลือพื้น เอามา โรบิน เฮ้ย นี่มันโรบินว่ะ ตัวแรนี่ว่ะเนี่ย คาลีนของคุณผู้ชมครับ ผมได้คาลีนว่ะ นี่ มิเนว่าผู้ขาวซีด <laughs> เออ พอแปลไทยมันก็จะแบบแปลกๆอะนะ คือภาษาอังกฤษเขา pale the pale มิเนว่านะ มันก็จะแบบเออ มันก็ดูเท่ๆอะไรเงี้ยนะ แต่พอแปลไทยแล้วแบบ มิเนว่าผู้ขาวซีด แล้วโฟกัสมึงกล้องมึงโฟกัสที่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวดูดีอะเนี่ย แต่ว่ามันเป็น เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ นี่นี่นี่ ตรงนี้มันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า มัน มันจะนูนๆด้วยอ่ะ เออ ข้างหลังเนี่ย ตาสัญลักษณ์ Alchemy Star เนี่ย แต่มีโรบินด้วยนะ <laughs> ไอเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้าตู้นะ โรบินเนี่ย ปีหน้าเอาเปล่า ฟาวส์ เอโฮ โซย่า โอเค แพ็คที่สองผ่านไปนะครับ มาดูแพ็คที่สามมา ต่อ ทีมงานน่าทำขายเป็นไปได้เป็นไปได้ แพ็คที่สาม ไป ได้ซ้ำปะเนี่ย โอฟิน่า สามดาวมาแล้ว โอฟิน่านะครับ อืม กระดาษผิวดี เอ้ย ชัดเลย ความเกลือเริ่มเข้าครอบครอบงำออกซ้ำกันแบบนี้ เฮ้ย ผมว่าเขาออกมาไอ้นี่แน่เลยอะเหมือนกับเขาเรียกว่านะ ขนม ขนมตามโรงเรียนหน้าโรงเรียนอะไรเงี้ย เออ แบบนั้นเนี่ย โทนี่ฮะไทนี่ อ๋อ โทนี่ ไทนี่วันนะครับ ผมก็นึกว่าอะไร แปลไทยนี่เขาแปลว่าเจ้าจิ๋วนี่ใช่ไหม ไทนี่วันเนี่ย อืม ฟอลส์ เอาซ้ำ ปุ๊บปุ๊บ ไวส์ เอ้ย ได้ไวส์ด้วยว่ะ ความทรงจำวันเก่า memories goes gone by gone by ใครเอ่ย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย มิกาด ไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่ได้แบบนี้บ้าง <laughs> มิกาด ทำไมกูไม่ได้มั่ง นี่ครับ มิกาดคือนักพากย์นะครับ คนที่อยู่ข้างๆคุณผู้ชมเนี่ยนะ คนเนี้ย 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 เนี่ยแหละ นักพากย์มิกาดนะครับ คุณซูมิเปนะครับผม ซูมิเระอุเอสกะนะครับ แต่ภาพนี้นี่ผมบอกเลยว่า ผมโดนตกเต็มๆเลยครับ ซูมิเปสายตาแบบ ทิ่มแทงสายตาแบบสุดยอดมาก ให้ดูใกล้ๆ มันจะใกล้ได้ไหม มันไม่โฟกัสป่ะ กล้องผม เอ้ย นี่ไง ดูใกล้ๆอาจจะมีเงาอะไรนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะเรืองแสงด้วย ไม่เรืองแสงนี่มันจะสะท้อนเงานะ แล้วก็จะมีข้างล่างก็จะเป็นแบบว่าคำอธิบายของตัวนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ของจริงไม่ได้แบบนี้ <laughs> ของจริงอยากได้มิดการ์ดมากตอนนี้ โอเค แพ็คที่สามผ่านไป แพ็คที่สี่มาดูดิว่า อีดีดอนจะโผล่หรือเปล่า แต่ซองแอบแกะยากเหมือนกันนะเนี่ย คือแบบผมนึกว่ามันเป็นซองกระดาษธรรมดา มันเป็นแบบ เนี่ยเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูซองก่อนนะ นี่ Angel มานะ คือซองมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบพลาสติกอ่ะ มันจะหนาๆหน่อย ตอนแรกผมนึกว่าเป็นซองกระดาษด้วย คือภายนอกมันเหมือนซองกระดาษมากเลยเว้ย ซองกระดาษเว้ย แต่แพ็กเกจข้างในมันก็ไอ้นี่เหมือนกันอะแบบว่าดีเหมือนกันอะเออ เนี่ย ดีเหมือนกันแหละนะฮะทำขายปะวะ นี่คือตัวอย่างสินค้าปะวะ Angel นะครับ อันนี้ Angel Chandra โอ้โห Chandra มาว่ะ นะฮะ เฟลเอ้ย เฟลกูได้สามตัวเนี่ย โอ้โห ปลดดาวได้นี่ เฟลเทพแล้วเนี่ย <laughs> เฟลเทพแล้วเนี่ย เอ้ย มันโฟกัสอะไรของมันวะกล้องผม แป๊บนึงนะ โอเค เออ ต้องแบบนี้ดิวะ เนี่ย มันโฟกัสอะไรของมันวะ เดน่า ห้าดาวสายฟ้ามาแล้ว เออ ช่างแม่งแล้วกัน ตัวสุดท้าย ใครเอ่ย มิคาเอล โอ้โห เชี่ยนี่มัน เดี๋ยวนะ มิดการ์ด ฮิโร่ คารีน ไอ้ตัวดีๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นในเกมนี่คือแบบว่าทีมเริ่มต้นได้แล้วนะเนี่ย <laughs> แต่เฟลนี่ปลดดาวแล้วเนี่ย เฟลนี่เทพแล้ว อ่ะ แพ็กสุดท้ายแล้ว <laughs> แพ็กสุดท้ายนะครับ แพ็กสุดท้าย แพ็กสุดท้าย แกะยากว่ะ <laughs> มันหนามากเลยนะ แพ็กสุดท้ายนะครับ เซริเซลูซิสอีกแล้ว เซลูซิสอีกแล้วนะครับ เซลูซิส เอโฮ โคลอี เดน่าโห กูเกลือไหมเนี่ย ฮิโร่ไม่ใช่ อีริดอน ไอ้ไอ้สัสโอ้โห มันก็มาจริงๆด้วย อะไรวะเนี่ย ขนาดในนี้กูยังก็เจออีกเหรอเนี่ยฮะ ยังเจออีกเหรอเนี่ย ยังเจออีริดอนอีกเหรอเนี่ย ถามจริง โอ้โห เขาบอกว่าสายฟ้าแห่งบึงทองคำนะครับ อะไรวะเนี่ย What the fucking shit ถามจริง อีริดอน <laughs> ยังจะเจออีกเหรอ โอ้โห นี่ถ้าเป็นในเกมจริงนี่ผมปลดดาวเต็มแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้โห เมื่อกี้มีตัวอ่างสระอีมาผมรู้เลยใคร <laughs> แม่งเอ้ย โอ้แล้วก็มาจริงๆว่ะ แล้วเขาก็ไม่พลาด และนางก็ไม่พลาดจริงๆอ่ะที่จะตามมาหลอกหลอนผม ในชีวิตจริงก็มา โอ้โห วันนี้มีอีริดอนนะครับ มีฮิโร่นะครับ มีมิดการ์ด มีมิคาเอล แล้วก็อีกตัวหนึ่งคาลีนนะครับ นี่ หกดาวที่ได้วันนี้ เมียหลวง เมียหลวง โอ้ยนะฮะอย่างนี้ต้องทำคลิปเปิดโกดัง Aurorian แล้วล่ะถ้ามาขนาดนี้เนี่ยนะ มิคาเอลตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ยคือรู้แหละว่ามันน่าจะเป็นการ์ดแหละแต่ผมอยากรู้ว่าอันนี้คือเขาให้เป็นของสะสมให้กับเราโดยเฉพาะหรือว่าจะเอามาทำขายหรือยังไงอันนี้เนี่ยผมอยากรู้จังเนาะเขาไม่ได้บอกผมนะ แต่เขาให้ให้ผมมาสามารถแกะดูได้ในไลฟ์อะไรเงี้ยนะครับไอ้ทีมสายฟ้าเนี่ยเดี๋ยวมาจัดทีมนะ อีริดอนนะครับอีริดอน มิคาเอลนะฮะ อันนี้ออกไปก่อน มีใครอีก ไม่มีเทซ่าวะเอโฮ โคลอี้ไม่เอา อันนี้มีใคร ฟาลส์ ไทนี่วันโอฟิน่าไม่เอาไม่มีตัวที่จัดทีมได้เลยปะ ฟาลส์ฟาลนี่ออกบ่อยชันดราแองเจิลไม่ได้ จัดทีมไม่ได้ว่ะไม่มีเวเวอรี่ โคลอี้โอ้โหจัดทีมไม่ได้ว่ะจัดทีมสายฟ้าไม่ได้ว่ะ ถ้าจัดทีมผสมก็จะ หนักหน่อยนะฮะ จัดทีมผสม <laughs> มิดการ์ด อีริดอน มิดการ์ดอีริดอน เอ่อ โคลอี้เหรอ โคลอี้มันต้องเล่นน้ำมันถึงจะโหด เฟลแล้วกันนะ เฟลไม่ใช่ไม่ได้ว่ะ แม่งสร้างพื้นแดง ไม่ได้เฟลชันดราไม่ได้ว่ะจัดทีมไม่ได้ว่ะ ถ้างี้คือจัดทีมไม่ได้นะเนี่ยแต่มันก็พอได้แหละแต่ว่ามันจะลำบากอะเนี่ย พอไปเล่นจริงเนี่ย <laughs> เออเออแต่แต่แต่ฮีโร่น่าสนใจฮีโร่เหรอ ฮีโร่วางตรงนี้ ฟลฟลน่าจะเอาออกเพราะว่า มีไออีริดอนอยู่แล้ว อันนี้ก็ตัดจัดยากจัดยากอยู่เนี่ย เพราะว่ามันไม่มีถ้าเกิดมีเบเวอรี่อ่ะน่าน่าสนใจ มีตัวฮีลอะไรไหมโคลอี้ตัวโคลอี้ต้องเป็นท่าน้ำเนาะ โซย่าเหรอโซย่าก็ต้องเล่นกับพื้นฟ้าเยอะเนี่ย เอโฮไหมเอโฮนี่มันตัวโดดอะไรงั้นนะใช่ไหมจำไม่ผิดถ้าเป็นของจริงนี่ลำบากเหมือนกันเนี่ยเจอแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าจะเอาตัว heal แต่ถ้าเกิดว่าจะไม่เอาตัว heal ก็เอาตัว damage ไปเลย ใครเดีย เอ้ยจริงๆไวส์ไวส์ซึ่งที่ถ้าลองถ้าลองสายฟ้านะ แต่ว่ามันต้องมีพื้นฟ้าเยอะๆไว้ถึงจะยิงบึบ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 เนาะ แบบนี้ไม่น่าไม่น่ารอด <laughs> จัดทีมไม่ได้จัดทีมลำบากแบบนี้นี่ damage อย่างเดียวครับไม่มีตัว heal <laughs> ไม่มีตัวช่วยโอฟิน่าเหรอโอฟิน่ามันสุ่มป่ะใช่ถ้าจำไม่ผิดเอ้ยถ้าเล่นเขียวก็ได้อยู่นะเนี่ยผมว่านะเดี๋ยวนะถ้าเอาไฟฟ้าออก เอาไวส์ออก เล่นเขียวแต่มันก็จะไม่มีแพ็คใช่ไหม ไม่มีแพ็คไม่มีนิคินิสก็จะลำบากหน่อย มีโรบินว่ะ ไปโรบินไป โรบินนี่ Detonator ด้วยโรบินโอฟิน่ามิคาเอลเออว่าจะเอามิคาเอล lead อะแหละ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรมาเพิ่มเปล่า
危険は気を緩めた隙に襲いかかってくるものだ。
ก็คงจะต้องจัดเป็นมิคาเอล lead
巨竜は深い眠りについていようとも
ได้อยู่เพราะว่ามิคาเอลมัน เขาเรียกว่าอะไรไปได้ทุกทีมอยู่แล้ว
片目を開けている。
เก่งอยู่แล้ว ทีมนี้อะเล่นธรรมดาได้อยู่ ทีมนี้ เล่นเนื้อเรื่องได้อยู่ครับ ทีมนี้ แต่ไปเจอของจริงอย่างพวกไต่หงไต่หอยแตกแตกด้วยไม่เล่นได้แค่ สีเดียวด้วย <laughs> สีเขียวแตกแน่นอน ซึ่งมาอันนี้ซื้อจากไหนครับ อันนี้เขาให้มาครับผม Tencent ให้ผมมาเลย นะครับ ผมว่าช่องอื่นก็น่าจะได้มั้ง แต่พอดีว่าเออไหนๆก็แบบไม่ได้ผมไม่ได้ไลฟ์มาหลายวันแล้วก็เลยเออเอาซะหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ พอเล่นได้พอเล่นได้เออเนี่ยมิเคลมิกานี่ตัวแบกฮีโร่ก็แบกแหละ แต่ฮีโร่ก็จะเป็นพวกสร้างพื้นไว้แล้วกันฮะคิดว่าเป็น converter <laughs> โรบินก็ตัวแบกโรบินก็ไม่ใช่ตัวแบกก็บอกว่าตัว ตัวแบบเล่นได้พอเล่นได้ใช่ไหมไอเชีย Detonator สามตัว sniper ตัวหนึ่ง converter อันนี้โอฟิน่าแตกแน่นอน <laughs> เขาให้มาก็ขอบคุณ Tencent ด้วยนะครับ ที่เห็นช่องนี้ในสายตาที่ให้เรานะฮะแน่นอนว่าผมก็จะเกมฝงเกมเฟดอะไรงี้ไม่รู้จักนะครับ ทิ้งมันไปซะไป เรามา Alchemy Stars ดีกว่าครับผมทุกทุกคนครับ เกมนี้เกมดีนะครับ เกมที่มีคำว่าเกลือครับ มีแต่คำว่าหลุด rate และการ stack โชค <laughs>